สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Buablink นะคะ และวันนี้เราพูดเสียงดังไม่ค่อยได้เพราะว่าพี่ตั้มอ่ะอยู่ที่ห้องทำงานค่ะทุกคนแอบมาทำกล่องสุ่มวาเลนไทน์ค่ะ นี่เราซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะ อันนี้เป็นกล่องนะคะ ก็คือแบบเนี่ยดูดิมาพร้อมกับที่เป่าลมนะคะ เป็นไงมีภรรยาอย่างเราดีไหมคุณจะได้รับเซอร์ไพรส์ทุกปีนะคะ นี่มันมีหลายสีเลยแหละ แต่โบก็เลือกสีชมพูเนาะเพราะว่ามีความเหมาะกับ วันวาเลนไทน์ใช่ป่ะ แล้วตะกี้ก็แบบสั่งดอกไม้ไปแล้ว ตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นว่าสามีจะทำอะไรคืนให้เราบ้างหรือเปล่า <laughs> หวังผลตลอด <laughs> สั่งน้องลูกโป่งมาด้วยก็คือสั่งสีที่แบบว่าเออพาสเทลใดๆนะคะ นี่ไงนี่ไงนี้มีเขียนคำว่าเซอร์ไพรส์ค่ะ สองร้อยกว่าบาทเนาะสั่งจากใน Shopee อะทุกคน นี่คือหน้าตาของคนที่ได้เป็นลูกค้าระดับแพลตินัมของ Shopee ค่ะทุกคน เสร็จแล้ว ได้แล้วกล่องเซอร์ไพรส์กล่องสุ่มของเรา โอ้นี่เป่านี้เลย ค่ะ ขาดใจตายก่อน เหนื่อยเหลือเกิน ไม่รักนี่ทำให้ไม่ได้นะเนี่ย ก็คือในจินตนาการสามีจะต้องรู้สึกว่า <gasps> ว้าวรักเมียจังเลยโอ๊ยทำไมทำให้ได้เยอะขนาดนี้นะ ไหนดูสิว่า reaction ตอนที่เห็นนางจะดีใจไหมต้องดูหน้าแห่งความดีใจของนาง สีเหลืองดูสิทุกคนสีมันแบบมันอยู่ด้วยกันแล้วมันละมุนมากเนี่ยสีหมวกตั้งใจทำให้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวใส่กล่องไม่ได้ไงประเด็น <laughs> พอแล้ว นี่ได้กล่องเซอร์ไพรส์แล้วค่ะ ดูสิ นี่ดูดีมาก เป็นกล่องสุ่มแห่งความรักนะคะโบก็กะว่าเดี๋ยวโบจะไปซื้อของอะไรที่แบบ ที่พี่ตั้มชอบไม่ใช่แน่ๆอะไรอย่างนี้ อย่าบอกนะว่านี่คือการเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ขอดูหน้าหน่อย
งงเหมือนกันมาได้ไงเนี่ย
My God Oh my God
เป็นกล่องของขวัญสีชมพูด้วย
หุยอยากถ่ายรูปด้วยเลยอะ ตายแล้ว
ตั้มเนี่ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรอะ ตายแล้ว ขอบคุณนะคะป๊าป๊าขอบคุณนะคะ
ตั้มสิต้องขอบคุณขอบคุณต้องทำไม
ไม่ ไม่ขอบคุณนะคะ
งงหมดไปงงไปหมดละ
โอ๊ยซื้อของมาให้แบบชิ้นใหญ่มากเลยตกใจเลยอะซื้ออะไรเนี่ย
อะไรวะใครซื้อเนี่ย
ของที่ฉันเตรียมไว้ดูกระจอกไปเลยแกรถน่ารักมากแทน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  ขอบคุณค่ะที่รัก
ขอบคุณเหมือนกันนะงงเหมือนกันของจริง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ โอ้ my god อุ้ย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 เอาเข้าไปว้าว
ของนะประเด็นตั้ง
ว้ายกรีด ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทำไมเป็นคนจ่ายแท้
<laughs> ตื่นเต้นเลยโอ้ยตื่นเต้น น่ารักมากเป็นรถที่ cute ever สุดๆ cute น่ารักสุดๆเลยวันนี้ก็สั่งมาพอดีกับวันวาเลนไทน์เลยนะคะ บี เอ็ม Series เจ็ดนะคะรถแบบพี่ตั้มใช้ไปทำงานอะไรอย่างนี้ พี่ก๊อฟ ชอบไหม ตาชอบไหมลูกยูชอบไหมคันนี้รถใครคะ
รถป๊าป๊า
แล้วใครชอบคะ
อยู่กับป้าตาแต่แต่ชอบรถมามี
ครับ <laughs> เหรอลูก
ที่อยากชอบรถมามีกับป้า
โอ้ชอบหมดเลยเนาะ สองเราจะทำเป็นเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งที
มัน
ไปค่ะ ป๊าป๊า
นี่อะไรของขวัญจากตาเหรอ
ของขวัญวาเลนไทน์
โอ้โห
มามาตรงนี้มาตรงนี้เย้
ตามด้วยปลาไหมปึ้ง โอ้โห
ของขวัญมีแต่ของที่ป๊าป๊าได้ใช้จริงทั้งนั้นเลย
ไม่เอาอันนี้คนเดียวพอละกลับละ
เดี๋ยวสินี่เป็นไฮไลท์ไม่เข้าใจเลยป๊าป๊าต้องนั่งลงมามันจะปิ๊งปิ๊งวัสลีนต้องเข้าแล้วนะคะ
อ๋อ โอเค
สวัสดีค่ะลูกค้า
ใช้ดีมากเลย
<laughs> ขอบคุณนี่ซื้อให้สองอันเลย
แค่แค่จับก็รู้สึกสะอาดแล้วอะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชื่อ
ป๊าป๊าใช้จริงๆก็เลยซื้อมาให้แล้วเห็นแบบบีบในห้องน้ำมันกำลังจะหมดไง
ใช่เป็นใช้จริง
เราเอียะ แก้ปวดหลังค่ะ
โอ้โห ลดการนวดลงไปได้เยอะเลยนะเนี่ย
สายสายพังอยู่ก็เลยซื้อให้แล้ว
เอ้า
พี่เจ้ายู
แย่ละ
ยู
อะไร
ก็เห็นพี่บอกจะซื้อซัมซุงใหม่ตั้มเลยไม่ใช่เหรอจะซื้อสายอย่างเดียวเหรอ
ก็เอาสายไปก่อนเดี๋ยวรอเก็บตังค์ได้แล้วค่อยว่ากันแอนแซ
ให้ป๊าป๊าลูก
เมนูลดความลดความอ้วนล้วนๆคู่นี้
ป๊าป๊าชอบกินไงเต้นทาตัวทาผิวทาได้ทุกอย่าง
โอ้โห
ยูสลีนทาหน้าได้ใดๆได้
อันนี้สำคัญที่สุดปลาให้ปลาเหรอลูก
ไฮไลท์ ไฮไลท์มาก เออ เป็นอะไร
อะไรเนี่ย เป็นคนขับรถให้หนึ่งวัน
อืมเป็นการ์ดโชว์ด้วย อืมเลือกใช้ได้
อันนี้ไม่ต้องมีการ์ดก็ได้ นวดแขนมือก่อนนอน
ต้องมี ใช่
นี่มันสิ่งที่ทำอยู่แล้วนี่
สามารถใช้บริการได้
นวดน่องด้วย
นวดน่อง
อนุญาตให้เมียรักตลอดชีวิต
ไม่ใช่ให้รักเมียตลอดชีวิต
อ๋อวางไว้ที่เดิม
เป็นบัตรสมนาคุณบัตรของขวัญไง
สิ่งที่มีค่าที่สุดคือซองเราใช้ต่อได้
จริงๆเลย
เอาเก็บ เก็บ
แทนแทนแท
โอ้โห
น ยังไม่หมด แต่ว่าไม่ถึงสามสิบกว่าดอกที่ป๊าป๊าบอกนะ มีดอกไม้ให้ด้วย
ต้องรีบเอาไปขายมาแล้ว
Happy Valentine ค่ะ มีการ์ดด้วยนะ
ฮะโอเค
ตาให้ด้วย
ตาให้ด้วย
ให้ฟ้าด้วย
นี่
รักวีนะคะอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะ
อืม
โอเคก็ได้ มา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 ต้องมาก่อนละต้องมาก่อนละ
นี่ ครบแล้วนี่เห็นไหมเป็นของที่ได้ใช้ทุกอย่าง เขาเรียกว่าแบบแฮชแท็กคนคลั่งรัก
โหไม่เคยเจอกล่องสุ่มที่มีค่าเท่านี้มาก่อนเลย ไม่รู้เลยต้องขายได้กี่บาทกล่องนี้
หน้าตาแห่งความดีใจ
น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
นี่มันต้องเตรียมพร้อมนะโบต้องไปสั่งกล่องมาประดิษฐ์กล่องแอบแบบนั่นนี่นู่นด้วย วันที่บีหาโบไม่เจออะวันนั้นแหละ
ไป
รักเมียไหม
รักมาก
ทำไมอะไรคือการถอนหายใจ
รักมาก
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ โอเค
โอเคค่ะทุกคนนี่ก็เป็นคลิปกล่องสุ่มวาเลนไทน์นะคะ ที่บัวแบบรู้สึกอยากจะเซอร์ไพรส์พี่ตั้มนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
ย